สวัสดีคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนะครับ ถ้าใครเห็นอยู่นะครับ ทั้งหมดนี้ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เห็นแล้วก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ ขายอังคารพุธพฤหัสนี้เท่านั้นนะครับ อี พี ที่ สิบเก้า ครับดู ดูชัดๆนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ข้าวซูชิ สี่ พร้อมสาหร่ายโรยด้วยนะครับ ซุปมิโซะ สี่ นะครับ แคลิฟอร์เนียชุดใหญ่นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ท็อปตับห่านนะครับ อลาสก้า spicy สเต็กปลาแซลมอนนะครับ ซาซิมิโมริรวมนะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ ยำสาหร่าย สองร้อย กรัม ย่างแซบแซลมอนนะครับ คาบุโตนิรวมพุงแซลมอนส่วนต่างๆนะครับ ต้มซีอิ๊ว สลัดผักนะครับ เนี่ย แล้วก็น้ำจิ้มต่างๆนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด โชยุสอง วาซาบิสดขิงดอง ซีอิ๊วหวาน ทั้งหมดนะครับ ย้ำทั้งหมดนี้นะครับ ราคาแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ฟังไม่ผิดนะครับ จ่ายแค่คนละ สองร้อย อ่ะพูดง่ายๆว่ากินทั้งบ้านเลย กินห้า สี่ถึงหกคนนะครับ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ รับๆกับซาโจ้ไม่ควรจะพลาด อี พี นี้เด็ดขาดนะครับ ท้าได้เลยว่าไม่มีใครกล้าขายนะครับ รีบเลยนะครับ ขายอังคารพุธพฤหัสนะครับ อังคารพุธพฤหัสนะครับ เดี๋ยวเราจะเร่ง อี พี กันนะครับ กราบขอบคุณนะครับ ที่ยังอุดหนุนเราเรื่อยมานะครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด ทั้งหมดนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท อี พี ที่ สิบเก้า นะครับ